สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราบริษัทโจยาชิไฮโดรลิกจำกัด บริษัทของเรานะคะจำหน่ายอุปกรณ์เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ หรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มีครบวงจรเลย เดี๋ยวเรานะคะ จะมาให้พี่ช่างช่วยแนะนำวิธีการใช้งานลิฟต์ตั้งศูนย์รุ่น SS5T นะคะ
สวัสดีครับตัวนี้จะเป็นประเภทสี่เสาตั้งศูนย์นะครับด้านในเขาจะกว้างนะครับตัวนี้สะพานเขาจะให้มาทั้งหมด 5 เมตรเลยนะครับได้ทั้งรถเล็กแล้วก็รถใหญ่นะครับแล้วก็สี่เสานะครับจะเป็นตัวที่ประคองตัวสะพานนะครับแล้วก็จะยกด้วยสลิงนะครับตัวนี้
ค่ะ
จะมีทางขึ้นยาว1.35 เมตรนะครับนี่
รถเตี้ยขึ้นได้สบาย
ใช่ครับความยาวของตัวสะพานเองเนี่ยก็
เนอะ
5 เมตรนะครับความกว้างใช้งานนะครับก็อยู่ที่2เมตร3เซนนะครับถือว่ารองรับประเภทฐานล้อที่กว้างด้วยนะครับต่อมาก็เป็นเสานะครับจะมีความสูงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ2เมตร16เซนเลยนะครับและฐานยกด้านในก็เมตร8นะครับก็คนนะครับในระดับผมก็สามารถเดินเข้าไปข้างในได้เลยอันดับแรกเราก็นำรถขึ้นนะครับด้วยสายตาของเรานะครับก็พยายามทำให้มันตรงนะครับอย่าให้มันเป๋ไปเป๋มานะครับอันนี้พูดถึงในกรณีตั้งศูนย์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับการเตรียมพร้อมก่อนการใช้งานนะครับสังเกตว่าล็อกของเขาจะนอนอยู่เราทำการ งัดมันขึ้นมาแบบนี้ครับมันจะมีสปริงของเขานะครับเพื่อให้มันเข้าล็อกถ้าเกิดว่ากดให้มันอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่าตำแหน่งปลดล็อกนะครับเขาจะล้างล็อกเพื่อไม่ให้มันดีดเข้า
อ๋อ
safe นะครับเพื่อทำการลงจนสุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นนะแนะนำให้เอาออกมาก่อนนะครับ
อ๋ อ
ทีนี้เราตรวจแล้วว่ารถเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับแล้วก็ล็อกเราเข้าที่แล้วนะครับแล้วก็กดขึ้นได้เลยครับเนี่ยฮะเสียงเขาจะมีเป็นจังหวะเขา สมมติว่าเราจะเอาแค่นี้นะครับถ้ากรณีทำงานจริงนะครับเราต้องการแค่นี้เพื่อทำการตั้งศูนย์ล้อนะครับ
ค่ะ
เราปล่อยมือนะครับแล้วเราทำการกดคันโยกลงแบบนี้นะครับกดลงไปนะเพื่อให้ตัวลิฟต์เองเนี่ยลงมานั่งแท่นนะครับหรือว่านั่งล็อกนั่นเองครับ
ค่ะ
นะครับสัมผัสเบาๆครับเขาจะลงมานิ่มๆครับ
อันนี้นะคะควรนั่งล็อกทุกครั้งก่อนเข้าไปทำงานใต้ท้องรถนะคะ
นี่ ใช่ครับนี้เราจะปลดล็อกไม่ได้ละเด็กมาก็โยกไม่ได้นะครับเพราะว่าล็อกเขาขี่กันอยู่นะครับการใช้งานของเขาเนี่ยจะมีคันโยกนะฮะก็คือวาล์วนะครับถ้าเป็นตำแหน่งนอนแบบนี้เขาจะสั่งน้ำมันให้ไปทำงานที่เป็นสะพานใหญ่นะครับถ้าโยกมาอีกฝั่งนึงเขาจะสั่งงานให้กับตัวแม่แรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มันเข้าล็อกนะครับ นี่ แล้วก็กดลงล็อกครับนั่งล็อกไว้ให้นะครับแล้วก็ตัวล้อเองเขาก็จะลอยขึ้นนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ทีก็จะเอาลงนะครับก็กดขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ
กดให้ยกขึ้นนะคะแล้วก็ไปหมุนตัวคันโยกล็อกขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ถ้ามันจะมีลูกปืนล็อกให้นะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็กดลงนะครับตัวแม่แรงกลางนี่คือถ้าไม่มีน้ำหนักก็จะลงชาร์จนิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับการทำงานของตัวลิฟต์เองนะครับเขาจะทำงานอยู่2ส่วนนะครับก็คือเรื่องระบบไฟนะครับระบบไฟตรงเนี้ยเขาจะมีหน้าที่ส่งให้กับมอเตอร์เพื่อมาหมุนนะครับแล้วก็จะทำการดูดน้ำมันนะผ่านปั๊มนะครับแล้วส่งไปในระบบไฮดรอลิกอีกทีนะครับก็จะมีไฟกับน้ำมันนี่แหละครับตัวนี้น้ำมันวิ่งมาเนี่ยเขาจะทำการยกโดยการที่มีกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้นะครับทำการดึงเข้ามานะครับแบบนี้เลยนะครับดึงหัวลูกรอกหรือหัวบูมเนี่ยเข้ามานะครับแล้วทำให้ตัวสลิงอ่ะมันตึงขึ้นนะครับทำให้ตัวลิฟต์เองเนี่ยลอยนะครับแล้วแรงโยกของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด4มุมเลยก็คือเสาละ1เส้นนะครับต่อ 1สลิงตัวนี้เป็นบันไดล็อกนะครับแล้วตัวล็อกเองเนี่ยกระเดื่องล็อกจะอยู่ด้านในของตัวคานนี่อีกทีนะครับก็จะเข้ามานั่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
safe ตรงนี้เพื่อไม่ให้ตัวสะพานอ่ะมันหล่นลงมาได้ขั้นตอนต่อไปเราก็โยกมาที่ตำแหน่งของ main ใหญ่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็กดขึ้นนิดนึงครับ
ค่ะ
แล้วปลดคันโยกครับมาเกี่ยวไว้ตรงนี้เลยนะครับกดคันโยกค้างไว้เลยครับเขาจะลงมาจนสุดครับ แบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยครับแล้วก็ นำรถออกครับ ตัวแผ่นเปิดด้านหน้าเนี่ยครับ3ชิ้นนะครับสามารถเปิดออกได้นะครับ เห็นไหมฮะ
นี่ใช่
แบบนี้นะครับแล้วนำจานองศานะครับไปไว้ตรงร่องที่เราเปิดออกมาตัวจานองศาจะอยู่ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นถาดสลิกนะครับตัวนี้เอาไว้ตั้งศูนย์หลังนะครับในการที่เราเปิดตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
จานของเขาก็จะเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาได้นะครับ
ค่ะ
สลิกตัวนี้ก็สามารถ เอาไว้เช็คมุมโทก็ได้นะครับก็สะดวกดีนะครับเวลาวิ่งผ่านปุ๊บดูว่าตัวถาดเองเนี่ยเขามีองศาที่เบี้ยวไปทางไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าสะดวกครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะครับตัวแม่แรงกลางเองเนี่ยไม่ได้มีแค่จุดยกแค่นี้นะครับสามารถขยายออกด้านข้างได้อีกนะครับ
นี่นะคะ
แบบนี้ครับ
พี่ช่างวัดให้หน่อยได้ไหมคะว่าเขายืดได้เท่าไหร่
ได้ครับ
อ่า
อันนี้ใกล้สุดนะครับซึ่งไม่มีแล้วฮะรถได้ใกล้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เริ่มที่65แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จนสุด stopper เขานะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่160ครับ
รถที่มีฐานหน้ากว้างนะคะก็สามารถรองรับได้สบายเลยนะคะใช้พี่ช่างนะคะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษากันค่ะ
หลักๆคือจาระบีเลยนะครับสังเกตว่าตัวลิฟต์เองเนี่ยเขาจะมีสายสลิงแบบนี้นะครับแล้วก็นำจาระบีมาทาเลยนะครับที่สำคัญนะครับเรื่องลูกรอกต่างๆนะครับอย่างเช่นนี้โมเล่ที่คือเอาไว้ลำเลียงสลิงเอาจาระบีทาเหมือนกันนะครับเขาจะมีทั้ง4ต้นเลยนะครับนี่ฮะด้านใต้ลิฟต์ก็เหมือนกันครับผมเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาจาระบีทานะครับทาตรงนี้ด้วยนะครับรูปบางๆก็ได้นะครับ จะมีเพิ่มเติมก็คือเรื่องการติดตั้งครับผมว่าการติดตั้งเนี่ยอย่าให้มันเป็นกลางแจ้งแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเรามาในส่วนของสเปคตัวลิฟต์เองนะคะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 5 ตัน ความยาวของสะพานอยู่ที่ 5 เมตรก็ความกว้างสะพานนะคะจะอยู่ที่ 55 เซนติเมตรมี 2 สีให้ได้เลือกใช้มีทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินกำลังมอเตอร์จะอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์หรือ 4 HP กระบอกไฮดรอลิกเองนะคะก็จะมี 2 ตัวนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ